สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะพาไปชมนากันค่ะ เดินทางกันเลย เสียงจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถนนมันขรุขระแล้วตะกร้ารถเรามันก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ บริเวณรอบๆทางนะคะ ก็จะแบบสีเขียวสดใส นาที่เห็นนี่จะเป็นนาปลังนะคะ ทำนาปลังกัน วันนี้จะไปซ่อมข้าว ข้าวขึ้นไม่ค่อยเต็มนา ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตะวันเริ่มคล้อยแล้ว ปลูกต้นไม้ ต้นมะละกอ มีข่า ปลูกแซมๆไปค่ะ มีข่า มีเผือก มีตะไคร้ แต่ว่าทางนี้ไม่ได้ปลูกตะไคร้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง มะละกอนี่จะปลูกเยอะมาก ดกด้วยนะ เราจะไม่ให้เสียเปล่าตรงคันนา ปลูกอันไหนได้ก็ปลูกค่ะ ดีกว่าซื้อเขากินเนาะ
อย่างเงี้ยต้องผูกข้าวเหลืองใต้
นั่นคือแม่เราเอง วันนี้เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้ว เนี่ยเผือก ใกล้ได้ขุดแล้วจ้า แต่ว่ายังไม่มีเวลาขุดกันเลย และเตรียมตัวจะเก็บของแล้ว วันนี้เรามานาสองคนกับแม่จ้า ก่อนกลับก็เอาบรรยากาศมาฝากนิดๆหน่อยๆนะคะ หวังว่า